พอดีมื้อนี้เฮามาแจกโบนัสกันเอาเทื่อละซื้อครับ ท่านบุญมีแก้วสว่างอาเชิญครับรับโบนัสจากท่านรอง ให้ท่านรองเลยท่านประธาน ให้ท่านรองมอบเลยเนาะให้ท่านมอบเลยครับ ห้าล้านแปดแสนเก้าสิบห้าพันกีบ
เออ
ปรบมือ อ่า ทานเวียงไส้ ไปใส่เหรอทานเวียงไส้ โอ้ยจะเป็นอย่างยากออกแต่ทั้งนอกเนาะ มาไว้ไว้ได้ข่อยเอาได้เงิน อ่าผู้ใดอยากจับรางวัลผู้ใดอยากซื้อสินค้าข้างนอกเขายังรออยู่นะครับเท่าไหร่นี่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่สิบสองพันกีบ โอ้ ฝีมือ ต่อไป ทานวาสนาโพธิราช เท่าไหร่ สองล้านสองสองพันกีบ
เออ
มา รับโบนัสกัน
เป็น
อลังการ
เป็นล้านๆเนาะเพิ่นเนาะ
อลังการครับรับโบนัสพี่น้องอยากซื้อสินค้าซื้อได้เด้อนี่พี่น้องผู้ใดอยากเป็นสมาชิกเฝ้าเป็น อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเฝ้าเป็นครับรับโบนัสทุกสิบมือ ทานศรีสวรรค์ ทานศรีสวรรค์นำหนึ่งกันบ่มาเอาขน้อยสิเอาเอง
นี่
ทานศรีสวรรค์นับสอง
นั่นแหละ เออ
เท่าไหร่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าสิบห้าพันกีบ ทานแก้วอุดรศรีหาจักร มา แปดแสนหกสิบสองพันกีบ ทานคำภูมิ
อืม
สี่แสนสามสิบสี่พันกีบ มากันสี่แสนสามสิบสี่บาทเนี่ยพอเป็นธรรมดาทีเดียว อ้าว
อ่ะ
ທ່ານແສງມະນີ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าสิบพันกีบ
โอ้
บ่เป็นธรรมดาเด้อตัวน้อยๆ
ว่าบ่ธรรมดาเนาะ
โอ้ย เออ น้อยแต่โตได้แต่ว่าใจมันเป็นภูเขาเนาะ ທ່ານອລະໄທ ວົງຄຳຈັນ เจ็ดแสนสามสิบสี่พันกีบ ທ່ານສູນໄທ ທ່ານສູນໄທ ພົງຂາວ มาครับ สองแสนห้าสิบห้าพันกีบ เฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดหน่อยได้หน่อย คันบ่เฮ็ดบ่ได้เลย ທ່ານດີນາ เชิญท่านเมยมีรับแทนเออเชิญท่านรับแทนครับ ดีนาดีนา สองแสนสามสิบแปด ທ່ານພວງແກ້ວ ບຸນຈະເລີນ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกสิบสองพันกีบ อ่ะ มาบัดนี้เบิดระบบทั้งนอกเบิดระบบผู้ซื้อ เออเบิดระบบ ถ้าเบิดแล้วครับพี่น้องต่อไปเป็นการจับรางวัล.